มึงสิมาค่อยๆหยังมีแต่ค่อยกูเนี่ยล่ะมึงเอาบ่
อีแห่นี่ก็ออกมาบ่ให้สูบให้เสียกูละเตือนเบิด
เอามึงจะกูห้องมาแต่อำเภอไชยวานพุ่นติ
เดี๋ยวเอาแป๊บ เจ้าหน้าที่ฝากมาประกาศอีกแล้ว
เอาประกาศให้เพื่อนให้มันแล้วมันทั่ว
แม่รักษาหมอนี่แม่นแต่ประกาศ เจ้าของรถทะเบียนต่อไปนี้ไปที่รถของท่านด่วน
คันไหนคะ
ท่านหีค่ะ
อีห่าเอ้ยแกจะมาใส่ซี่มาฮะนี่เอา
ใส่บ่ได้ดอกซีมาซุมือนี่ใส่จะใส่ซีมามันเศร้าคัดแงอันว่าอันมันเศร้าคัดแง
ใส่หยังที่สิขั้นไง
ใส่กับไฟสีจวดขึ้นเลย
เว้าไปนอหีได้บ่แม่นอ้อยได้บ่สิได้หยุดเอาต่อสอง
ไม่อย่างมึงไม่ยากอยู่กับไฟบ้านเนาะ
นี่แหม่
ไปยัง
หัวมาแดงดีแท้
แกก็ได้
ถ้าปากมันกัน
ว้า อีแฮนี่
ว่าไม่รีบสติ๊กเนาะ
ลิปสติกแฮมึงอย่าง จอง
ค่ะ
ถ้าเขาไปแป๊คนหลายพวกยังไงเลย
อีห่าเมื่อก็อยากให้คนหลายตัวเมื่อหมอลำแม่เนาะ
แจ๊กเดียว ก็เคยพอคนหลายจากเทียเอาขอเสียคนโสดหน่อย
ป้าดเสียงคนโสดแหม่
กูฮอกก็หูแจกว่าให้ให้รักษาหมอผู้ให้หลาย
เพื่อเสียว่าเพื่อนผู้ให้หลาย
เอา ก็ยอดคนเขาเขากี้เขาโสดก็ยอดผู้ให้แต่เราไม่ผู้เอาเนาะ
เขาอยู่แบบเดียวดายเปลี่ยวใจและกายแถมโสดจ้ะ
นี่นี่บอสเขาจังว่า โสดก็ดีสี่ไผก็ได้เขาว่า
ว่า
เขาบอกกินหมาเขาบอกกินหมา บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องให้ทักเจ้าของ จง
เจ๊
ให้เจ๊ถามว่าไปหยังมือนีล้านเขาบ่มีมีซีซอแทกกะลีออกไปใส่เบิด
บ่มีจังไดเนาะกะหรี่ในร้านเฮาเขาออกไปข้างนอกหมดแล้วค่ะ
แนนกูบอกหลายครั้งหลายหนแล้วมันว่าการสิรับงานสิการรับงานมันมีอยู่สองแบบการรับงานข้างนอกมันต้องรับอีกเลทหนึ่งรับข้างในอีกเลทหนึ่งการรับข้างนอกที่เขาออกมานี่มันอันตรายไม่เข้าใจว่าการที่จะเป็นวิ่งอย่างกระบวนไส้ข้างนอกมันอันตรายเลทมันก็ว่าต้องเป็นคนละเลทเลทแค่ละกับเลทพันสี่กูบอกหลายครั้งหลายหนแล้ว
บ่แม่นจังซั่นเด้อค่ะเจ๊ เจ๊ค่ะ เจ๊ค่ะ ออกไปข้างนอกไม่ได้ไปรับงานข้างนอกได้อค่ะเจ๊
ครับไปยังสั่น
ล่าออกจากร้านไปหมดแล้วค่ะ
และออก
ค่ะ
เอาละออกจากไหนจงเมื่อนี่น่ะเสียกับพดโทษแม่สิมาเอากะลีอยู่ร้านเฮาแปดคนเก้าคนพอได้ออกไปจะได้สิพี่ให้เพิ่นปะเอา
หนูอาสาเองค่ะ
อาสาอย่าง
เป็นกะลีเสียกำพ้น
ก่อนที่มึงเสียอาสาไปปั๊มล้อเขาบ่เอาซีวิตมึงเห็นมันหลอดกันแน่อีแห่มึง
จักหลอดก็หลอดแหละแต่ว่าผู้ใดหามขึ้นรถบัสมามื้อเช้านี่
กินเข้าไปเอาแท็กซี่ดิเจ๊คิดหลายอยู่เดี๋ยวนี้
เอ้ยบ่ต้องคิดหลายดอกค่ะเจ๊มีคนใหม่มาสมัครอยู่ค่ะ
อ่ะตอนนี้ไม่กะลีคนไปมาสมัครเตีย
ค่ะ
อุ้ยภาพออกไม่เห็นเจ๊มึงเนี่ยเทื่อเจ๊ที่เห็นไอ้อย่างใด
อยากได้คนใหม่ๆใช่ไหมคะ
อยากได้คนใหม่ๆพี่น้องเอ้ยกะลีร้านข่อยต้องสวยต้องหุ่นดีหุ่นเพี้ยวก็สิบอกเลยเด้อผู้ใดสิมาเป็นกะลีอยู่ร้านข่อยหุ่นต้องดีหน้าต้องสวยอืดเลือดอันลาดมากข่อยว่าเอาเฮ็ดเป็นกะลีนะคะถามข่อยนะก็สิบอกให้นะคะ
บอกเจ๊ บอกมาซื้อใหม่เด้อ
อ่า
ข่อยสิบอกเด้อกะลีนี่คันบ่สวยไม่ผู้ใดซื้อนะคะคันหุ่นบ่ดีไม่ผู้ใดซื้อเด้อข่อยสิบอกผู้เจ้าว้า ผู้ใดน่ะ
เด็กใหม่คนใหม่ค่ะ
เอาผู้ใดจะกล้าปล่อยควายมาแล้วในลานกูบานเอา
ว่ามันกล้วยเด้อค่ะ
ไม่ยังอีหมูเด้งจี
นี่แหละจระเข้นะ
สวัสดีค่ะเจ๊ขาไม่ค่ะ
ซื้อหยังเกาะ
ไม่ค่ะ
อีกครั้งสิ
ไม่ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งสิ
ฮีนค่ะ
เดี๋ยว มึงเอาไม้มาแต่ใส่
ที่นั่นบอกฉันค่ะ
สรุปแล้วมึงซื้อไม้หรือซื้อหิน
ซื้อฮีนไม่ไม่ค่ะ
ซื้อหินไม่ไหมเพราะได้เป็นแต่หินคว้าคนดีแล้วอีนี่เนาะ ก่อนที่สิมาสมัครเป็นกะหรี่เคยผ่านงานมาก่อนบอกค่ะขอซักประวัติค่ะ
เคยค่ะ แต่ก่อนเดียน
เออ
อ๋อ
มองไหนให้เก่าให้บอสเดียนมองไหน
โอ้ย ดิฉันนี่แม่เดียน
โอ้กวัสดีฉันแน่นอน
อืมบอก
เป็นเป็นจะไหนเล่าเบาสู้เก๋ฟังซี
เดียนนี่นะแค่เป็นเด็กนางดิ่งนะคะแค่เป็นยุรานะฮะเป็นเด็กนางดิ่งแค่เป็นเด็กเสิร์ฟนะคะ
ป้า พี่น้องน้องเขาเคยเป็นเด็กนางดิ่งเขานะโอ้ยสนใจสนใจลองบอกประวัติงานมาสิ
อ่า
นั่น บอกแล้วว่าจะถามหาง่วงออกมาอีหลี
พูด
เสียงใครว่าหันนี่
เจ๊กไป
เสียงฉันค่ะ
ปามขี้ล่องเอาขี้ตำๆมึงเอาขี้ชูเลยถ้ากูตื่น
อ่า
เป็นจะไหนว่าสู้เจ๊ก็ดูเป็นเด็กนางดิ่งนั่นน่ะ
เป็นเด็กนางดิ่งนี่นะคะ
เออ
พ่อแขกเขานานมาปั๊บฉันขึ้นนางตักเลยค่ะ
ปลา ขึ้นนั่งตาแขกเตี้ย
ขึ้นนางตักนักกินแขกค่ะ
โอ้ยสภาพมึงจอยเหรอเนาะให้กูถามเนี่ย
อ่า
เป็นมึงมาไปซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ฉันนี่แหละค่ะตั้งแต่เชียงรายจนหอดหนองคายค่ะ
แปดมึงไปซอยผู้ประสบภัยหรือเอาภัยไปเพิ่นประสบอีแห่มึง
อืมไปซอยเพิ่นค่ะ
เสีย มาเกจะพาไปเที่ยวร้านเกษา
ทดลองงานอะไร
ค่ะ
ร้านสาคลับนี่เกเสียเนี่ยชอบพ่อแมนบอกมายังไงไปค่อยผิดหวังคือได้ยินข่าวมาบอกว่าเสียชอบมาจองเด็กไปหาคนหกคนเอิญงั้นมาจะมาเป็นแสนมันบ่ลูก
แม่ละครับแม่
จง
ไม่หยังเก
จง
เก
มึงบักซอยกูนี่
เป็นหยังคะ
บักนั่นก็คือรออยู่คือเอาเมียเถ่าแม่มาเถอะ
นอกว่าเป็นเถ่าธรรมดาได้เถ่ารุ่นปูมันหมดเด้
อุ้ยหามึงเอ้ยระวังถนนเสร็จ ฟังสามหมอสิไปบ้านนี่ตีเด้อ
เออ
อีนี่เก้าก็ถนนนะกูบอกเลย
ว่าเป็นเถ่าแต่แต่ตอมตั้งอำเภอวังสามหมอพุ่นติ
กูบอกกล้าเบาเลยบ้านกินปลาเทศกาลกินปลานี่มันบอกไอ้นี่เกิดก่อนเทศกาลกินปลามึงเข้าใจบ่
เออ
โอ้
จักบาทสะทอสูกะบอกแป๊บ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  บอกพื้นคนประบังหยังก็ได้เนาะสูเด้เนาะ
เอาจักสี่บางนั่นแหล้วขั้นบางเขาก็บ่ได้ยินตัวเนาะ
สิบเมียเสียจังไดฉันพอถ้าจำฉันบ่ได้ตี
ผู้ใดสนา
ก็หนูไฟหาไทยมาดนั่นเด้
อ๋อ
หนูไฟหาไทยมาด
อุ้ยอย่ามาหนูถอขันมาปูกูสิเสื้ออยู่
แม่ของเสียกำพ้วยนี่แม่
กำพด
กำพ้นนี่แม่กับพาลูกมาเที่ยวประจำแม่เจ้
โอ้แม่เสียกำพด
แม่น
เอาเป็นแม่จะได้จะพาลูกมาเที่ยวซ่องกะหรี่จักซี่
ว่าฉันเป็นลูกไส้เพียงคนเดียวฉันหักเหมือนแต่งเพียงเหมือนตาลูกไส้ฉันไปเที่ยวเฉยฉันจะต้องไปด้วยโดยเฉพาะเวลาลูกไส้ฉันมาเที่ยวช่องเนี่ยฉันต้องตามลูกไส้ฉันมาตรวจตาให้ละเอียดที่ถ้วนนะคะขันป้าถือใจลูกไส้ฉันฉันไม่ลูกไส้ฉันเอาเด้อค่ะ
อ๋อหมายความว่าคุณแม่เนี่ยต้องสี่กะหรี่ก็อะไรลูกชายสี่ตองสิบ่ค่ะ
แม่นค่ะกะลีทุกคนที่ฉันต้องสี่ก่อนจังว่า อียมมาบาดมาเข่าเพียมึงเอ้ย สีกะลีได้ไหนก็เห็นหีซ้ำก็เห็นกับระเบิดผลตัว
จะเข้าใจผิดเนาะ
ฉันต้องตรวจตาให้ละเอียดที่ถ่วนก่อนฉันจะให้ลูกไส้ฉันเอาคันว่าถือใจฉันฉันกับลูกกับที่เมียบ้านไปสีกันเองค่ะ
ว้าย ว้าย เป็นบ้าที่แม่กับลูกบ้านไหนสี่สี่กันได้เดี๋ยวนี้
เอาแต่ตาหมามันยังไม่ได้เรียกแม่เรียกลูกกันเลยเนาะ
ว้ายคอกลัวหมาหมา
ประกอบทั้งเอาไม่ยังแบบนี้
อีจองมันกว่าผู้ไหนกูอยู่นับกันหลายๆกว่ากูผู้เดียวว่ากูอยากอายเด้เนาะ เออ แต่เมื่อกูอยู่นับกันสี่คนกับบ่ได้
กับผัวกูเนาะสู
โอ้คนนี้ที่ให้มึงกินเหล้าอยู่ซุมือนี้สันดาน
เออ ที่กูเพื่อหากับผู้นี่ล่ะ
นี่ติที่ว่า
ขอบคุณพี่สาลีหีหมอยค่ะ
นี่ติที่เมื่อเอิญว่าป้าป้านั่น
ค่ะนี่ล่ะป้าป้าค่ะ
ที่ปอบมึงเอ้ยกูได้หิวปีกขึ้นรถ
อัน คุณแม่คะ
เงี้ยวกูบ่เคยได้เห็นกูก็ได้เห็นปีกเนาะ
ขออภัยในบางโอกาส
ที่อย่าง
ไม่อยากสิบอกสะดอกค่ะ
เจสา
เป็นอย่าง
ฉันสังเกตว่าเสียหน้าท่าทางของเธอมันนี่เธอมีพิรุธเด้
อันมันไม่พิรุธเลยค่ะพิรุธไม่เคยมีเลยค่ะ
บอกว่าลูกใต้ฉันโอนเงินมาจับมาเป็นแสนแสนแล้วเด็กไปใส่เมิดลานที่เงียบจังงี้
อันคุณแม่ขามากับมาธนาคารตอนนี้กะหรี่ล่าออกหมดแล้วค่ะ
ลาออกจังไหนลูกชายฉันคือบัตรจำไปแล้ว
อันเงินมาจำแสนหนึ่งอีสานเอ่ยปั้นสล็อตเล่นเบิดแล้วค่ะ
เสีย
ครับ
เด็กที่ลูกที่เสียจองไว้หนีหมดแล้ว
หนีเบิดแล้ว
เงินมาจับมันกับปั้นสล็อตหมดแล้ว
เอามันหมายความว่าไงฮะมันหมายความว่าไงเจ๊
ย่อย่อลูกย่อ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 ลูกย่อ
เอา
ย่อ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 ใจเย็นๆลูก
โอ้ไปเคลียร์มันมาเลย
เป็นแต่ อันคุณแม่ค่ะ
เห็นบ่อย่าให้ลูกซ้ายฉันสูนมันได้ย่อไว้เห็นบ่บาทนี่
คือว่าจักสี่ดอกค่ะถึงเด็กซุปเก่าๆจะออกไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีน้องใหม่มานะคะ
น้องไม่มา
จ้า
อุ้ยตายหาน้องไม่แล้วบ่ได้ไปในวงปฐมติมือนี่ ปฐมเพิ่นอยู่หมอชิดสองน้องไม่บ่ได้ไปน้ำเพิ่นตีคือสิมาอยู่น้ำสู
โอ้ยอีงัวกระป๋องไอ้เนาะ มันว่าเป็นน้องใหม่แม่ซุปแพ้อยู่ปฐมเนี่ยเดี๋ยวนี้
เอาคำว่าล้ำสิ่งรวมสมัยไม่พัชรีเรารวยเราดังกระดอดเราก็สิมารับงานน้ำสูบัดนี้เอา
โอ้ยจะไม่เข้าใจยากเนาะค่ะ
มันหมายไม่ใช่อย่างนั้นคุณแม่หมายถึงกะหรี่คนใหม่นะคะอีสัตว์
บัว ที่ปอบจะเป็นเบามวนเนาะ
เอาก่อนมาคะแก่ขัดแก่ขัดนะคะจงจงพาน้องไปรับงานได้จง
จ้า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 แล้วฉันจะบอกลูก เสีย ถึงแม้ว่าเด็กหาหกคนจะเสียดิวไว้เขาจะหนีไปจากร้านเหมือนเร็วเขาบอกว่ามีน้องไม่มาหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักกระดอหลับสักคนนะลูกเนาะ
รับก็รับแม่ เที่ยวไหมคะ
มึงมาอย่างก่อนมึงหันมาไม่ดู
เที่ยวไหมคะ
เสีย ครับ ไปลูกกลับบ้านไปสี่กัน
เฮ้ยเฮ้ย
แม่จะเป้า จะเป้าจะเป้ากับคุณแม่ครับอีหวันไกลมึงออก
วะอีห่านี่
ไปหาเห็ดขั้วคุณ พอดีมาเห็นคุณแม่กำลังแบบอนาตาบอดีก็เลยเอาน้องมาแบบมาหยอกมาแกล้งเล่นซื่อๆคุณแม่
เคหยอกเลน
ค่ะแต่ว่าอีกคนนี่นะคะเป็นเด็กใหม่แบบ made in เลยนะคะ
เมดอิน
made in ค่ะเป็นสาวสวยบริสุทธิ์ด้วยนะคะ
ยังให้ลูกฉันโมโหอีกนะ
จกจกเอาน้องออกมาแล้วจก
เสีย เขาบอกว่าไม่มีอีกคนหนึ่งแต่เบิ่งมันจะต้มเขาบอก ฉันมาต้มเนี่ยบ่ยอมแน่นอน
กลับบ้านพ่อแม่ไปสี่กัน
อืม พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อุ้ยป้า พี่น้องฟังสามหมอค่ะคนนี้อย่างจะมาคือปลาดุกหน้าปิ่งปลาสุกเท ปื๊ดมาเป็นตาข้าวกระดอกกระเดียเท ขี่โพจังไหนจะเฮ็ดองลงจะมาคือหัวกบเพราะท่านได้ใส่ขี่เท คันนี้ฮาเนี่ยเป็นกบเป็นก้นพ่อขอนปากกาเอามันมาออมดินี่ ป๊าดออมใส่ผักอีตูบางสามกำสิดับกินข้าวดิ พยายามจะเอาอีฮาเนี่ยไปงานศพแล้วเขาจะจมไปเผาก้อนศพ อีนี่นอนสงสัยบ่ได้กลางมุงแน่นอนเพราะว่ายุงปากกากัด
เฮ้ย
อะไร
อุ้มกูต้องกูจะเตะปากไอ้นี่จะบาดเลย
สิไปตีแล้วให้อยากกูจ่ายเงินนึงเนี่ยนะ
ช่วงคนบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังมาผู้นั้นจังสั้นจังซี่
เออ
แล้วเบิ่งเจ้าของก็ขวดพลาสติกว่าท่านขัดแยก
เอาขวดพลาสติกว่าท่านคัดแยกแบบใด
ซุปเขาเหยียบเปเปสติ๊กเกอร์กับท่านแก่น่ะ เฮ้ยเบิ่งจังหนึ่งกูว่ามันงาสำชาแหงแล้วเว้ย
อาสำสาจะได้แห่งยังไดเบิ้งฉันดูจะแพงกระดอ นี่ประคันเกษาคะที่ว่าน้องที่ว่าเมดอินนะคะ
นี่แหละค่ะเด็กใหม่เลยนะคะน้องเมคอินเลยนะคะ
น้องเคยผ่านประเทศไหนมาบ้างคะ
อ๋อ ตัวน้องนี่เกิดอยู่ประเทศมาเลเซีย
อิสลามอะลัยกุมฮิมิรุรดามาซะ
ตัวอินเตอร์อินเตอร์นะเนี่ย
อีหามึง มันคือปล่อยน้ำกูได้ครับ พอดีคืนสึนามิพัดถล่มประเทศมาเลเซียน่าเขาได้ย้ายไปอยู่ประเทศกัมพูชา
สวัสดีสามสามอาบางปะออนอดอเนียงกุบกุบเครียง
อาสัตว์
พอดีเศรษฐกิจทางประเทศกัมพูชาบอดีนอกเขาได้ย้ายไปอยู่ประเทศเวียดนาม
กงใดกงเดาไงเข่าเดาดึกดึก
พี่อดเดางึกงึก
พายุเฮอริเคนถล่มประเทศเวียดนามนอกเขาได้ไงไปอยู่ประเทศลาว
สบายดี
กินง่ายแล้วอิน
ไม่ได้กินกูดอก
เดี๋ยวนี้ประเทศลาวคาเงินกำลังแข็งโตนอกเขาได้ความโขงมาอยู่ประเทศไทย
คงจะเป็นเช่นนั้นกระมัง
เดี๋ยว มึงมาแต่สมัยใดนี่
ศรีอยุธยา
มึงไปต่อจากไหนบ้าง
พม่าตี
ไม่ได้กินกูดอก
พอดีกรุงศรีอยุธยาถูกพม่าตีแล้วนอกเขาได้ไงไปอยู่กับฝูงหมาป่า เอออีควายเลย
แตงกูป้าตัวตีตัวแดงของหมาฉี่กูเองไง
เจ๊ขาคะ ฉันประทับใจน้องเขาได้ราคา
น้องเขาสวยปะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คนคือหลายแต่เมื่อ
คนหลายหลาย
เอาเข้ามาบ้างสามหมอไปได้คนหลายสุเทียได้ล่ะ
เพิ่นเข้าใจว่าใจเกินร้อยว่าเพิ่นจังมาหลายกระดกกระเดีย
เสียงพี่หกนี่ล่ะ
ฮะ
เพิ่นก็ว่าเสียงพี่หกนี่ล่ะ
นั่นว่า
ใจเกินร้อยสิ
ออกจากบ้านเขาว่าเขาไปตัวเพิ่นว่าใจเกินร้อยเมื่อวานแล้วเสียงโทรได้ซื้อบัตรจ่อยนะ
ตอนนี้เจ้าถามคอยนี่คอยถามเพิ่นแล้วเขานึกว่ามันรับย้ายมือนี้
เนี่ย อีบ้าลำไยอย่างที่บ่ออกยำนี่ช่วงนี้มิจะอย่าง
โอ้ยรับย้ายไหทอครับมันรับย้ายกินนี่ปอบมึง
พี่น้องว่างสามหมอนี่ อบอุ่นตลอดมาย่ำใดอบอุ่นย่ำนั้น
เอากลางจัน
ฮ้อนเด้ยามมื้อเว้น
แต่มือขึ้นเลยแบบนี้
มันมาขึ้นกับหนาวจะมึงเห็นนี่แหละ
เอาจุ่มนั่นมานอนเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีแต่ขนาดปุ๊บเพิ่นเนี่ยเปียงค่ะเขาจังได
กาฝากบอกพี่น้องว่า มื้อนี้
เออ
อาจจะว่าเต็มที่ปานไหน
เอาก็วางสั่น
เสียงก็สิอาจสิเปิดดังบ่ได้
เป็นหยังก็เปิดบ่ได้
บ่เป็นว่าใกล้โรงพยาบาลเด้
ใกล้ไง
ดอกลำโพงขาดอยู่บ่ขึ้น
ขาดแค่ไหนหมอก็เปิดก็ได้หาหกงานหนึ่ง
ว้ายดอกลำโพงเกินเส้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
คนเอาอย่างมาให้คนเอาเพิ่นไม่ไปอย่าง
เนี่ย
ไปแปลวนะเพิ่น
ไหน
อุ้ยปุ๋ยประกายลุงยางดีปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณยางดีเลยตัวนั้น
ลุงพอลุงกู
ผู้ใด
ลุงจัก
จักใด
จักว่าเราเป็นไผแล้ว
โอ้ยขับรถจัก
ว่าแล้ว
โอ้ย อันนี้ซื้อก็เป็นมาเนี่ย
ให้ถุงปุ๋ยตาลุงอรุณยางดีนางมาตัวเขาหน้าตาเซยเลย ปานผู้ใดแม่เพ่
ผู้ใด
พี่น้องทั้งพอตัวตัวสะพอละมากหยอกกันล่ะ
ผู้ใด
ไอ้ทิพย์นึก
เรื่องไหน
นึกบ่ออก
เลิกใส่เดี๋ยวนี้เล่าซื้อมาบอ
บ่ได้อีก
บ่หลุดจาก
ไปอีกสนิทก็ได้
ขอบคุณค่ะ
เอามีใบเดียวนึงสิพี่ เบิดแล้วโอ้แต่ละตนตัวข่อยเนาะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ขอโทษเย่ตุ๊ด
เห็นผู้ชายแล้วตดใส่รถนะมึงเนาะ
เอามูตัวข่อยจะบ่ได้อมพรจะก่อนที่ติดขาที่จังใด
เห็นไหมฮะ
ละ เอาเลยมึงเอาเลยเชียเก
หนูคะ
อะไรคะ
พี่ประทับใจในภาพรวมของหนูแล้วล่ะค่ะหนูดูดีนะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ลูกชายของคุณพี่น่ะ เขาดิวเด็กไว้แต่เด็กหนีหมดมันเห็นรับงานลูกชายของคุณพี่ซะเนาะ
หนูรับไม่ได้หรอกค่ะหนูเพิ่งอายุสิบแปดปีหนูยังไม่บรรลุนิติภาวะ
โอ้ยไม่บรรลุก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็บรรลุเองเพราะว่าลูกชายคุณพี่เป็นคนสุภาพละเอียดอ่อนนุ่มนวลไม่เจ็บไม่ปวดหรอกค่ะ
อุ้ยท่านละเอียดอ่อนและนุ่มนวลหนูไม่เอาค่ะหนูชอบซาดิสค่ะ
ซาดิสแบบไหนคะ
หนูชอบแบบ หยุมหัวค่ะ เมื่อนี่หยุมหัว เมื่อนี่เหยียบข้อ
เออ
เมื่อนี่เหยียบไหล่
เออ
เดาจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
ว้า
เอาคือว่าบ่เคยผ่านหนูก็ยังคือแต่ค่ะ
หนูเห็นได้หนังค่ะ
แม่ก็บุ้ยตัวกูบุ้ยปอบมึงเอ้ย หนูคะ
อะไรคะ
ถ้าหนูรับงานลูกชายพี่วันนี้นะอยากได้อะไรพี่จะให้หนูหมดเลยค่ะ
พี่จะให้อะไรคะ
ไม่ว่าจะเป็นทองรูปประพันธ์ที่บ้านพี่มีเป็นกระตักกระตัก
ทองรูปพรรณอะไรครับ
ปีเสียทองคำ พี่ไข่ทองคำ ดอกกุหลาบสีทองค่ะ
มันคือคือไม่ข่าวแต่เนาะ
อาจจะว่าเมนอะไรมึงลองถามมึงลองถามคาท้องเขา
เออ คุณพี่สั่งมาซื้อมาจากไหนครับ
ฉันสั่งทาง ติ๊กต็อก ค่ะ
ทองแท้ไหมครับ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ค่ะ
มันพูดเหมือนเป็นเจ้าของร้านทอง
ขอโทษนะคะ ไม่มีเสียงค่ะ
เออ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาค่ะ
คุณพี่คะ
ค่ะ
ทองแท้ที่อยู่ใน ติ๊กต็อก มีแต่ทองม้วนเท่านั้นค่ะ
โอ้ตายแล้ว เพราะมันฉันถึงหลอกละทีสันถ้าอย่างนั้นหนูไม่เอาทองคำก็ไม่เป็นไรค่ะพี่มีเงินสดให้วันนี้จะให้หนูสองแสนเลยค่ะ
เออจ่ายเงินสดไปเลย
นาง สองแสนผุนดีโดดโดดมีคนหนาโง่มาสี่มึงมึงเอาเลย
อีห่านมึงยอมกูหรือมึงด่ากู
ก็ค่อยได้แจ็คเกียกูมิแต่ยองมึง
ได้เงินสองแสน
สองแสนผู้ดีมึงเสียอย่างเอาได้เงินสองแสนเนี่ย
โตตำเยียวสี่หมื่น ตำสามสี่หมื่น เต่งตำอีกหกหมื่น เปิดขึ้นหกสี่เอียว
ผู้ใดได้เงินมาดิ
จะมืดเหรอ
อาจจะสิรับโหลดนั่งรับเลย
ก็ได้ค่ะ
โอเคใช่ไหมคะ
ค่ะ
เจีย
ครับแม่
ได้ได้ได้ยี่หลีน้องเขาตกลงเร็วเด็กๆเอาให้เต็มที่เลยนะได้แม่จะรอดนะลูกเด้อ
เอาผู้นี้อีเดียว รอได้เลย
เด็กๆเด็กๆเตรียมห้องเลยลูกเตรียมห้องเลย
แม่แม่
ถือใจใจเบิ้ลเห็นไหมเด้อ
ให้เดเมียเพลงพิเศษให้ก็ได้ลูก
พี่น้องการลูกสาวของเขาก็รับงานเธอแรกได้เงินสองแสนวะมือนี่หลักเขาแสนหัวเชื่อว่าจากสี่แสนมือนี้
เจ๊
เออ
กูปวดฉี่
โอ้ย มึงสิปวดทีจะไหนเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดกิจเฮ็ดธุระไงมันแล้วก่อน สองแสน
เอา เสียขา
ฮะ
กูปวดฉี่
เดี๋ยว ซื้อหยังก่อนนี่
อะไรนะคะ
อีหล่าซื้อหยังก่อน
ชื่อโอลิเวอร์
งานตา
ฮะ
โอ้ยโอลิเวอร์ไม่ได้ใส่เดี๋ยวนี้
ใช่ยัง
งามตา
ดิ
เออ
เว้ยบอกมวนให้เพี้ยนกูไม่นะพื้น
ไม่อยากซื้อยังก่อน
โอลิเวอร์
อาจได้ยินข่าวว่าน้องงามตาเนี่ย
เออ
ผู้สวยสดงดงาม
โอ้
บัดมาเห็นโตแท้แล้วอีหลี
งามบอ
งาม ใส่เบิ่งกันหนากันหนากันหนา ขอไอเสียหอมเบิ่งกันหนา
โอ้ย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 
งามตาจ้า
ปวดร้าวมาก
เบิ่งอันนี้
เอ้ยอุ้ยถอด
เสียบ่ไหวแล้ว
อุ้ยถอดด้วยโอ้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 ย เออสุดยอดอ่ะ
ดีนะที่ติดกระจกลานไว้เป็นแบบเห็นได้
โอ้ ยถอดเสีย
ซิกแพคกล้ามเป็นมัดๆก็เป็นมัดมัด จองไม่ยังจอง
เสียตัวนี้ กินมาดามหอมชื่นใจ
เออ ไม่ยังอีกละจง
ส่งมาเลยล่ะ
หอมบ่
กินของมันไม่เห็นตีนแห้งอ่ะ
งามตาจ้า
จ๋า อุ้ยสุดยอด
เสียถอนแล้วอ่ะ
โอ้ ไม่อยากจะแพ้ภาพ
งาม งามตาจิถอดน้ำไหนจ้า
ไอ้น้ำตาถอดเองพ่อบอก
ถอดละเนาะกันงามตาบ่ถอดเสียสีเข่ามงใด
เออ
ใจเบิ่งกันดู โอ้ย
ขอโทษค่ะงามตาโตด
กูจะก็จะกูเบื้องหนังบักตื้อนี่นะ
ถอดเลยเจ๊
จีบออกไปเลยให้น้องๆมันเก็บ
อีตอง
ไม่งั้นเจ๊
สองสิ้นแรกของไผ่
ของเสีย
มึงเฮ็ดอย่าง
หอมแล้วเนาะ
ดมเตี้ย
ดม
งามตา
กินฉี่หยอด
จ้า
ถอดแล้วเขาเสียบายเบิ่งได้เป็นยัง
โอ้ยโอ้ย อาย
เอ้ย เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะ เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะ
อุ้ยจ้าโอ้ยอุ้ยเสียวมาก
เสียจะถอดแล้วนะจะถอดแล้วนะ
เจอไอ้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 โอ้ยโอ้ยขี่กันเจอกับพวก
อีกาตาอย่าเป่า มึงมาดีก่อน
หัว
อัดเขาให้มึงจักบาทก่อน
สองแสน
จักบาทก่อน
สองแสน
กว่าน้ำแสนหนึ่ง
เออ ไม่ต้องยุ่ง
ไปยัง
ไม่ต้องเสนอตัวมา
ทำไม
เงินสองแสน ฉันขอรับผิดชอบเอง
อีอิง
อะไร
มึงต้องสู้นะ
ฉันสู้สู้อยู่แล้ว
ไม่ว่าโลกนี้จะเป็นขาวดำหรือน้ำเงินมึงต้องสู้เพราะคอย
สองแสน
โอเค
จะไว้สองแสน
ไปมึงต้องไปสู้
งามตา
จ้า
ยับเข้ามาใกล้เสียเบิ่งกันนะ
อย่ามาเบิ่งกันนะอย่ามาเออ ไหน คุณแม่มันบอกว่าลูกอ่อนโยนนุ่มนวลไง
เมื่อ
ฟาดหน้าผากกูเราโก้รถ
เมื่อก่อนก็ว่าสวมมันขึ้น
สวมได้ไงเขาฟาดหน้าผากฉัน
มันก็ขับอย่างนี้เลยสิ
เหรอ
เออกลับไปสู้สามที่ให้มันเสร็จ
เสียขาเย็นแรงสิคะ
เสียเอาออกมาแล้ว
ไอ
เสียขอเบิ่งของงามตาในได้บ่จ้า
เอาเสียคืออยากเบิ่งของครับตา
ใส่เบิ่งกันนะ ขอจับจับข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อุ้ยอุ้ยรูปไหลรูปไหลเชียวโอ้ยโอ้ยอะไร
เสีย ไม่ยังมาดิไม่ยังเสีย
ลูก ลูก ลูกฉันตื่นอย่างโจ
เสีย เสียไปยังเสียเสียเป็นยังเสียเสียเป็นอะไรเสีย
ลูกฉันเป็นอย่าง
เป็นอะไรยัง
บ่เอาแล้ว กูบ่เอามึงจะดึง
มึงไปยังกันสิว่าเอาสองแสนผู้นี้
เอาแทนกับจ้าง
เป็นยัง
ผมมันใหญ่กว่ากูอีก
เอาเสียเงินสองแสนที่โอนมามัดจำเจ้าต้องเสียถิ่นจะซื้อได้ขั้นเปล่านะ
กูเพิ่มให้ได้สี่แสน
สรุปเสียว่าเอาว่าเอาเด็กๆลวก
เอามันเข้ามา
ไปแก้ก่อนนะ
เนี่ย อีเจอยู่ชื่อ
ไปแก้ก่อน ไม่เสียอย่าง
อยากฟาดหน้าผากมันจะบาดนี้
อุ้ยกูเสียวดาก
เดี๋ยว
แม่
มึงเสียอย่างมัน
สโกกดัก
เสียก่อน
สโก ดัก
คืออะไรอ่ะ
เรียกดัก
อาจังซี่ พวกจาก
เนี่ย
อาจังซี่มาโอส้มกัน
โอ้โหเลย
ผู้ไหนชนะผู้นั้น ได้เรียกด่ามัน
กูได้แสดงมาได้เรียกดัก
แม่น
มึงเจอกูกูแชมป์โอส้ม
เริ่มสมัคร
ครับผม
เสียเสียไหมคะ
เสี่ยวครับ คือชอบไว้แท้
โอ้แม่งเอ้ย ขึ้นพัดตากูวะ
นี่ยังขึ้นตา
ตด เสียไปใส่
มีแต่ส่ง
กูได้ด่าไปวะหนึ่ง
ไอ้ครับ
ปวดร้าวมาก
งานแต่
อะไร
เอามาแม่สองแสน
มึงอยากมาอย่างอย่างสองแสนต้องกูไปเฮ็ดดังหมดไหมมึงเงินแค่ไหนเนี่ย
เอามึงไม่ได้ดมดากเสียกับพ้นติ
กูดมดากใส่ดมดากอีตรงกินฉี่อีตรงถ้ากูไปนั่งฉี่กูได้กินกินฉี่เจ้าของบ่ได้ว่า
หาเบ้าหามากูบอกไรที่นั้นว่าตลกเรื่องนี่
เนี่ย
มันเหล็กจากสี่จะได้เขากระดามา
ดราม่าเรื่องอะไร
แต่มาว่าเอาค่อยแถวมาเหล็กตัวเนาะ
ค่อยแท่พอมติโฟมตัวนี้มาเบิ่ง
ไม่ยังเกาะ
โฟม
เอาป้อมอีหลีตัวนี้มันก็เอ็ดคือ
บ่เคยจะไหนกูเบิ่งของเจ้าของ
อันไหนของเจ้าของ
เนี่ยกูเบิ่งของกูกูเหลาที่สามเดือนตัวได้เดือน
ของเจ้าของติเนี่ย
เออ
อันหัวแดงๆของไผ่
หัวหน้านก
วี กิ๊กลิกจุดจะได้จะสิแนวปะนั่น
เขาเอิ้นนกกี
อ๋อนี่ติดที่มาของนกกี
ภาพภาพกูแบบนี้
แปลงเรื่องอะไร
นี่ดิ
โอ้ยรู้แล้ว
ไผ่
หัวเก้าเจ้าตัวนี้
ไผ่
ไผ่ ก็ของมึงอีหลีตีอ่ะ อ่ะตลกจบแล้วขอบคุณนะคะ